พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่าน ช่วงที่ผมนั่งอยู่บนเวที อาจารย์ตุ้มอาจารย์หวาน ได้โทรศัพท์ มาแจ้งและเป็นข่าวดีของพวกเราทุกคน ขอปรบมือต้อนรับผู้ได้รับอิสรภาพได้รับอนุมัติจากศาลมหาสารคามสั่งปล่อยตัวอีก9คนแล้วพี่น้องที่เคารพ มุกดาหาร13คน วันนี้สารคามอีก9คน เอาออกให้หมดเถอะพี่น้องเอ๋ย สมาคมทนายความ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลตำรวจเอกประชาพรหมนอก ได้ร่วมมือกันอย่างแข็งขัน ผมเรียนกับพี่น้องว่า พวกเราทุกคนที่ถูกจับกุมคุมขัง เราไม่ใช่อาชญากร เราคือคนที่ต่อสู้กับอาชญากรที่สั่งฆ่าประชาชนต่างหาก ผมเรียนกับพี่น้องว่า ระยะเวลาต่อจากนี้ไป วันที่5วันที่6วันนี้ณัฐวุฒิก็ได้แถลงข่าวกับสื่อมวลชนชัดเจนแล้วว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปศาลรัฐธรรมนูญเลยพี่น้องที่เคารพ ถามว่าทำไมเราไม่ไป เพราะเรามีเป็นคนที่มีเกียรติยศเพียงพอและมีจิตใจที่ยุติธรรมเพียงพอ กลุ่มหลากสี ไอ้หมอบ้านั่นปล่อยมันไป มันมีไม่กี่คนละพี่น้องที่ทั้งหลาย เวลานี้ ขณะที่เราไม่ทำอะไร ไอ้พวกนี้ก็จะเล่นบทขวัญอ่อน ถูกข่มขู่บ้าง พี่น้องที่เราทั้งหลาย พี่น้องลองคิดง่ายๆสิครับ นายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ ซึ่งเป็นคนที่หน้าตาที่ผมว่าน่าเกลียดที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยแล้ว ได้ออกมาให้ข่าว ว่าคนขับรถของตัวเอง ถูกโทรศัพท์มาข่มขู่ คนขับรถให้การว่า โทรศัพท์มาจริง แต่โทรเข้ามาที่บ้านของนายวสันต์ แล้วนายวสันต์ไม่อยู่ ตัวเองเป็นคนรับ และก็มีการข่มขู่ ผมสงสัยว่าแล้วคนขับรถมันไม่ได้ไปกับรถที่นายวสันต์นั่งเลย และถ้ามีการข่มขู่จริง ทำไมบัดนี้ จึงไม่มีการแจ้งความดำเนินคดี ใครกล้าขู่นายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์บ้าง พี่น้องที่ทั้งหลาย ผมเองอยู่วันดีคืนดี นั่งแถลงข่าวที่อิมพีเรียล ปราศัยที่หน้าสภา สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญก็ไปยื่น ถอนประกันที่ศาลอาญาตัวเองก็ไม่มีอำนาจและก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะยื่นตรง ว่าผมก็ไปข่มขู่ศาลรัฐธรรมนูญ ทั้งที่ไม่ได้ข่มขู่อะไรเวลานี้เป็นพวกจิตตกจิตอ่อนจิตหลอนทั้งสิ้น วันที่5ที่6ถ้าพี่น้องไม่รู้จะไปไหน นี่เป็นห้างของเราครับ คุณสงครามคุณอรุณลักษณ์ กิจเลิศไพโรจน์ ยกให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พูดเล่นพี่น้องอย่าไปเชื่อนะครับ แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า เราไม่ต้องเดินทางไปเลยครับ เราเคยมีบทเรียน ตอนยุบพรรคพลังประชาชน ชาติไทยมัชฌิมา ศาลรัฐธรรมนูญ เขียนคำวินิจฉัยที่โรงแรมปาร์คในเลิศ แล้วก็ไปตัดสินที่ศาลปกครองไม่ใช่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้น ไม่มีประโยชน์อะไร ที่เราจะตามศาลรัฐธรรมนูญไป ศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกให้ประเทศไทย จะเป็นนรกหรือจะเป็นสวรรค์อยู่ที่คุณนั่นแหละจะตัดสิน เพราะความจริงแล้ว คุณไม่มีสิทธิมาตั้งแต่ต้น แต่ความยิ่งใหญ่ของคุณ ทุกคนกลัวคุณไปหมด พี่น้องที่รักทั้งหลาย คำวินิจฉัย ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีสิทธิ์ที่จะรับตรง แต่สามารถที่จะรับตรง โดยไม่ได้เกรงใจ รัฐธรรมนูญ คิดว่าประเทศนี้ตัวเองใหญ่มากที่สุด ผมเรียนกับพี่น้องเลยนะครับว่าการขยายอาณาเขตของศาลรัฐธรรมนูญนั้น มันเป็นการบ่งบอกอย่างชัดเจนว่า ถ้าเรื่องนี้ ไม่มีความคิดอ่านใดมาตั้งแต่ต้น จะไม่มีใครกล้าบังอาจทำเรื่องนี้มาโดยเด็ดขาด ถามว่าเวลานี้แล้วเราจะอยู่อย่างไร เราจะพึ่งใคร ผมบอกว่าเราต้องพึ่งส้นตีนของเราเองยืนหยัดให้ได้ อย่าไปขอความเมตตาจากคนที่ไม่มีความเมตตาอย่าไปขอความยุติธรรมจากคนที่ไม่มีความยุติธรรม พี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมจึงเรียนกับพี่น้องว่า คนเกมแห่งอำนาจเวลานี้ เขามองว่าเราเป็นศัตรูชิ้นสำคัญ เหมือนเห็นผมเป็นก้างขวางคอ พี่น้องที่เคารพ ผมเป็นผู้แทนราษฎร ทำหน้าที่ในสภาพัฒน์กับประชาธิปัตย์ ยืนอภิปรายทีไอ้พวกนี้จัดคน5 คน 10 คน ประท้วงมาตั้งแต่สมัยที่แล้ว พี่น้องที่เราทั้งหลาย ยกสภาเพียงแค่3 วันจับผมไปขังเอาไว้ แล้วเสร็จแล้วดึงเรื่องการพิจารณาไปนานที่สุด จนกระทั่งวันสุดท้าย กกต.จึงรับรองหลังจากวันเลือกตั้ง1 เดือน เป็นผู้แทนไม่กี่วัน เรื่องร้องเรียนผู้แทนราษฎร500 คน 2,000 เรื่อง แต่หยิบเรื่องนายจตุพรเป็นเรื่องแรก แขวนนายจตุพรก่อนเพื่อนรับรองเป็นคนสุดท้ายหลังจากนั้นศาลรัฐธรรมนูญถอนประกันนายจตุพรให้เข้าคุกอีก บ้านเมืองนี้พี่น้องที่รักทั้งหลาย ถามว่าผมรู้สึกอย่างไร ผมบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่ว่าคุณจะฆ่าผมผมก็ไม่กลัว ขังผมก็ไม่กลัวตราบใดที่ผมยังมีชีวิตผมก็ต้องยืนหยัดต่อสู้กับความอยุติธรรมของพวกคุณ วันนี้วันที่3 กรกฎาคม ผมถูกนัดหมาย วันที่23 กรกฎาคม ไม่รู้ว่าระหว่าง 5-6 หรือ 7-8 จะเกิดอะไรขึ้น แต่20 วันที่เหลือของผม ไม่รู้ข้างหน้าจะเป็นยังไง ก็จะเดินสายประกาศ การต่อสู้ทุกที่ทุกทาง วันพรุ่งนี้ตั้งแต่ 10 โมงที่นครสวรรค์ ช่วงเย็นสนามกีฬากลางพิษณุโลกก็จะกรีธาทัพไปเช่นเดียวกัน วันที่5ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการวันที่6ศาลากลางปทุมธานี พี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมเรียนกับพี่น้องว่า พวกเราทุกคน ไม่มีใครไม่รู้ ถึงความเลวร้ายของการรัฐประหาร 19 กันยายน ปี 49 เห็นชัดเจน ถึงรัฐธรรมนูญปี 50 บทที่มันต้องการจะผ่าน มันก็ไม่มั่นใจว่าประชาชนเขาจะคิดอย่างไร ประกาศกฎอัยการศึกไว้ 48 จังหวัด ผลการลงประชามติ บางอำเภอ คนลงประชามติมากกว่าประชากร แล้วพยายามอธิบายความว่า ถ้าไม่ลงประชามติรับ จะไม่มีการเลือกตั้งคมช.ข่มขู่อีกว่า ถ้ารัฐธรรมนูญปี 50 ไม่ผ่าน เขาจะหยิบฉบับใดฉบับหนึ่ง มาปรับปรุงประกาศใช้ได้ทันที นายจรัญ ภักดีธนกุล ออกมาพูดว่าสามารถแก้ไขได้ แบบเลือกสสรแบบรัฐธรรมนูญปี 40 พี่น้องที่เราทั้งหลาย อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พูดเหมือนที่ชวนหลีกภัยพูดตอนรัฐธรรมนูญปี 34 บอกว่ารับไปก่อนแล้วไปแก้ไขทีหลัง ต้มประชาชนกันทั้งชาติรวมกันทั้งหมด มีอุทัยพิมพ์ใจชนคนเดียวพูดถูกบอกว่าถ้ารับไปก่อนแก้ทีหลังให้ตัดคอเนี่ยอุทัยบอก พี่น้องที่รักทั้งหลาย การจัดพยาน ของพรรคประชาธิปัตย์ ของซากเดนคมช.ทั้งหลาย ใช้วิธีมัดมือชกหลายคน นายอนันต์ปัญญารชุน จะชั่วดีทีห่าง โดยส่วนตัวกับผมก็เคยรู้จักกัน มีคนไปโทรสอบถามคุณอนันต์ว่า ได้ตกลงไปรับปากกับพลเอกสมเจตบุญถนอมเลย นายอนันต์บอกว่าไม่เคยรับปากไม่เคยรู้เรื่องใดๆทั้งสิ้น พี่น้องที่เราทั้งหลายนี่เป็นสันดานของไอ้พวกทายาทของมช.ที่มันเอาคนมากล่าวอ้าง เพราะนายอนันต์ปัญญารชุน จะมาในฐานะไหน ตัวเองพี่น้องที่เราทั้งหลาย ในการร่างรัฐธรรมนูญปี 40 นายอุทัยพิมพ์ใจชน เป็นประธานสภาร่าง เหมือนกับนายนรนิตเศรษฐบุตร เป็นประธานร่างปี 50 นายอนันต์ปัญญารชุน เป็นประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญปี 40 เหมือนกับนาวากาศตรีประสงค์สุนทรีหน้าแหลมควันดำเป็นประธานกรรมาธิการยกร่างปี 50 นายอนันต์จะไปเบิกความเรื่องอะไร เพราะรัฐธรรมนูญที่นายอนันต์เป็นประธานยกร่าง ถูกคมช.ฉีก แล้วร่างรัฐธรรมนูญเป็นปี 40 ผมเชื่อมาตั้งแต่ทีแรกว่าถ้านายอนันต์ไปเป็นพยานนั่นนายอนันต์ตัดสินใจจะเดินทางเข้าป่าช้าเป็นที่เรียบร้อย ท้ายที่สุดเขามีสติพี่น้องที่รักทั้งหลาย ไม่ไปแล้ว เลขาศาลปกครอง เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง พี่น้องที่เราทั้งหลาย น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือว่า ศาลรัฐธรรมนูญ เวลานี้คุณจะคิดอย่างไร เพราะบ้านเมืองนี่มีเส้นทางอย่างชัดเจน ถ้าไปบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 291 เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สส สว รัฐมนตรี ประชาชนที่เข้าชื่อ ต้องถูกดำเนินคดีข้อหากบฏโทษประหารชีวิตทุกคน หลังจากนั้นก็ยุบพรรค ตัดสิทธิ์ทางการเมือง5 ปี ไม่รู้จะไปตัดทำไมเพราะประหารชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว